ได้แต่ทักษิณมีคดีโผล่ขึ้นมาอีกสองคดี การพักโทษย่อมมีปัญหานะครับใครไปพักโทษทักษิณปล่อยให้ทักษิณกลับบ้านในระหว่างนี้ และถือว่าเข้าเงื่อนไขทั้งที่ขัดเงื่อนไขเนี่ยนะฮะก็เตรียมพร้อมได้เลยฮะ คุกรออยู่ดูใครเป็นตัวอย่างนะครับอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ คนหนึ่งฮะที่โอ้ยยืนข้างทักษิณอย่างธาริตเพ็งดิตตอนนี้ติดคุกโดยไม่ได้มีการรอลงอาญาเลยเพราะรู้เป็นเจ้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรเรื่องของทักษิณชินวัตรหลังจากที่อัยการสูงสุดออกมาแถลง นะครับคนของทักษิณนะไม่ว่าจะเป็นทนายถุงขนมไม่ว่าจะเป็น คนต่างๆนะที่อยู่ฝั่งรัฐบาลก็บอกโอ้ยังไงก็ต้องพักโทษให้ทักษิณพักโทษทักษิณให้ได้
พี่น้องครับ ผมมีมุมพิรุธที่น่าสนใจที่ตัวแทนอัยการสูงสุดได้มีการแถลงเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองของนักโทษชายชั้นสิบสี่ มุมพิรุธที่น่าสนใจเป็นยังไงพี่น้องติดตามนะครับ คำแถลงของเขาเขาได้ได้ทำไทม์ไลน์ออกมาดูน่าสนใจ ถ้าเราดูเฉพาะไทม์ไลน์ที่ทางผู้แทนของอัยการสูงสุดแถลงก็ดูน่าเชื่อถือ เช่นเหตุเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปีห้าแปดที่เกาหลี และเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าเก้าพนักงานสอบสวนคือปอท.ก็ทำเรื่องเสนอต่ออัยการสูงสุด และเดือนกันยายนปีห้าเก้าอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้อง แต่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ต่างประเทศเรื่องก็ชะลอเพราะต้องมีหมายจับ ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยกลับมาสู่ประเทศไทยพี่น้องรับทราบอยู่แล้ว วันที่ยี่สิบสองเดือนสิงหาคมปีหกหก และหลังจากนั้นแล้ว ในขั้นตอนของอัยการสูงสุด รวมทั้งพนักงานสอบสวนก็มีการทำเรื่องประสานไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นี่คือในคำแถลงนะและได้พูดชัดเจนว่า ทาง ตัวแทนอัยการและพนักงานสอบสวนได้ไปไปพบ นักโทษชายชั้นสิบสี่เมื่อวันที่ สิบเจ็ดมกราคมปี หกเจ็ดนะสิบเจ็ดมกราคมปีหกเจ็ด ไปแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมกับมีการ ร้องขอความเป็นธรรมกลับมา ซึ่งคือถ้าเราฟังด้วยเหตุด้วยผลมันพอสมเหตุสมผลฮะในสิ่งที่เขาแถลงแล้วเขาก็บอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการรวบรวมข้อมูลอยู่ฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายพนักงานสอบสวนและอัยการ ยังไม่ได้มีการ สอบปากคำหรือว่าข้อมูลจากฝั่งที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา โอเคพอสมเหตุสมผล แต่จุดพิรุธที่น่าสนใจคือ เขาอ้างว่าวันที่สิบเจ็ด ได้ไปพบตัว และก็แจ้งข้อกล่าวหาและมีหนังสือร้องขอความเป็นธรรมหรือมีเอกสารขอความเป็นธรรมกลับคืนมา แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่านี่คือเอกสารที่คงมีการเผยแพร่ออกไปแล้ว เป็นเอกสารของสำนักงานอัยการสูงสุดถึงประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย แต่ในเอกสารฉบับนี้ซึ่งทางประธานเครือข่ายเขาตามเรื่องนี้อยู่ฮะแต่กลับกลายไปว่าไปชี้แจงเขาว่าได้ประสานไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ยังไม่ได้รับการแจ้ง ว่าจะให้ไปแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ ซึ่งเอกสารนี้เนี่ยลงวันที่สิบแปดมกราคมปีหกเจ็ด เอกสารลงวันที่สิบแปดมกราคมปีหกเจ็ดที่ถึงประธานเครือข่ายเนี่ย บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานหรือไม่รับการแจ้งจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ว่าจะไปพบเมื่อไหร่ แต่คำแถลงของผู้แทนอัยการสูงสุด เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกเจ็ดได้ไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วและได้รับเอกสารร้องขอความเป็นธรรม พี่น้องเห็นพิรุธไหมครับว่าตัวเลขสองวันนี้เนี่ยมันขัดแย้งกัน แล้วมันเป็นขัดแย้งที่เป็นเอกสารที่เป็นทางการด้วยที่มีการเผยแพร่ออกมา แต่ถ้าว่าที่คุณบอกว่าสิบเจ็ดไปพบและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแต่ปรากฏว่าเอกสารนี้สิบแปดได้รับแจ้งยังไม่รับแจ้งอะไรเลยลงวันที่สิบแปดเนี่ยยังเท่ากับยังไม่ได้พบเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันจึงทำให้เกิดข้อกังวล พวกเราเองรู้สึกมีข้อกังวล ในการดำเนินคดีมาตราหนึ่งสองของนักโทษชายชั้นสิบสี่ เรากังวลว่าเรื่องมันจะจบคล้ายๆนักโทษเทวดาที่กรมราชทัณฑ์ได้ดูแลเป็นพิเศษเพียงคนเดียว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราประชาชนต้องติดตามนะฮะเพราะผมถือว่าคดีมาตราหนึ่งสองเป็นคดีสำคัญครับ สามนิ้วที่เข้ามาป่วนขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพพี่น้องคงได้เห็นภาพได้เห็นข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนเหล่านี้จะพูดคำว่าปิดทำไมปิดทำไมตอนที่คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาเพียงต้องการจะสื่อสารคอนเทนต์ผิดๆเพราะต้องการจะสร้างคอนเทนต์ว่า สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและให้ความจริงเราก็เห็นภาพว่า ขบวนไม่มีการปิดถนนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา นี่คือพฤติกรรมเลวทรามของคนพวกนี้ในการสร้างคอนเทนต์ที่ไม่ถูกต้องและต้องการสื่อสารแบบบิดเบือน ผมต้องการจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในเวทีดีเบตที่ Amnesty International เป็นเจ้าภาพ คนกลุ่มนี้ฮะเอาคลิปที่เยาวชนที่ชื่อหยก อยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่งเขาทิ้งตัวลงไปกับพื้นและมีเจ้าที่ตำรวจผู้หญิงไปช่วยพยุงขึ้นมาแต่เขาถามผมว่าหมอเห็นอะไรไหมเห็นภาพตำรวจทำร้ายประชาชนเห็นภาพตำรวจทำร้ายประชาชนไหมคือมันคนละเรื่อง ในข้อเท็จจริงมันอย่างหนึ่งแต่เขาพูดอย่างหนึ่งก็เหมือนเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่ต้องถามทำไมสามนิ้วพวกนี้มันถึงกล้าจังทำไมเหิมเกริมจังถึงขนาดกล้าป่วนขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นขบวนการพี่น้อง ทั้งเยาวชนทั้งมวลชนทั้งพรรคการเมืองทั้งสื่อรวมทั้ง เอ็น จี โอ ต่างประเทศที่มีเงินไหลลงมาเพื่อสนับสนุนในการอ้างว่าทำกิจกรรมในการต่อต้านเรื่องการปกป้องเรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชน ดังนั้น นอกจากเรารับรู้เหตุการณ์เหล่านี้แล้ว เราลำเพียงไปนั่งตำหนิหรือนั่งด่าเยาวชนคนนี้ก็แค่นั้นเราต้องจัดการ เอ็น จี โอ ที่เป็นหัวเรือใหญ่ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงในการสนับสนุนกิจกรรมของคนผู้นี้ทั้งหมด วันใดที่เราสามารถจัดการ เอ็น จี โอ ต่างประเทศพวกนี้ได้ผมเชื่อว่าสังคมไทยในการจัดการปัญหาต่างๆง่ายน่าจะง่ายขึ้น มาช่วยกันสร้างแรงกดดันต้องขับไล่ เอ็น จี โอ พวกนี้ออกไปอยู่บ้านเขาให้ได้ครับพี่น้องครับ
คุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนในบ้านของคุณทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้น การทำหน้าที่ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ผมเห็นว่าไม่ได้ยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมและตามธรรมาภิบาลแต่ประการใด ในขณะที่คุณทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงแม้แต่ วันเดียวและไม่ได้ป่วยจริง คือติดคุกก็ไม่ได้ติดคุกจริงป่วยจริงก็ไม่ได้ป่วยจริงกลับถูกปกป้องจากกลไกของข้าราชการของรัฐ ผมเชื่อว่าเรื่องกรณีที่ข้าราชการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกรณีคุณทักษิณชินวัตร ไปพักรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจนั้นในที่สุดเรื่องก็จะไปจบที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
หมายถึงว่าต้องมีคนติดคุกแทนคุณทักษิณ
แน่นอนครับ ต้องมีข้าราชการติดคุกแทนคุณทักษิณชินวัตร
หมายถึงยังไงคะจะไปร้องที่ไหนต่อคะ
คือผมได้ดำเนินการนะครับยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช ให้ไต่สวนแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ ให้ไต่สวนนายสาการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และให้ไต่สวน นายทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะต้องให้ปปชสอบสวนแล้วให้ปปชสรุปสำนวนแล้วส่งไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
ยี่สิบสองนี้คุณทักษิณได้กลับไปอยู่บ้านแน่นอน
อ๋อแน่นอนครับ และตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
อยู่ที่ไหนคะ
เขาว่ากันว่านะครับมีสามที่ ที่คุณทักษิณไปไปมามาอยู่ในขณะนี้หนึ่งที่บ้านจันทร์สองร่าสองที่คอนโดริมน้ำใกล้ๆไอคอนสยามสามที่โรงแรมชื่อภาษาอังกฤษ ที่แปลว่า ไม้ ถนนสุขุมวิท
แล้วตอนนี้โดนเหมือนมีการจะถูกดำเนินคดีเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยค่ะสุดท้ายก็จะ มีมาตรฐานสองมาตรฐานอีกหรือเปล่าคะ
ตราบใดที่ นายทักษิณชินวัตรมีอำนาจ อย่าได้เชื่อว่าระบบความยุติธรรมนั้นจะมีจริงในประเทศไทย และผมไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะปฏิบัติตามกฎหมายใดๆแม้ว่าท่านจะเคยเป็นตำรวจถึงยศ
ทนายของทักษิณก็ยืนยันนะฮะบอกว่ากรณีการพักโทษเนี่ย พักโทษต้องพักได้จากนั้นทักษิณต้องได้กลับบ้านนะครับจะมาอายัดตรงอายัดตัวทักษิณทำไม่ได้ นะครับจะเอาทักษิณมาอยู่ในเรือนจำเนี่ยต่อไม่ได้นะครับอัยการก็ยืนยันว่าเขาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับในขณะที่คุณพินิจนะก็ตั้งคำถามนะฮะว่าตกลงเนี่ยอัยการทำไมไม่อายัดทำไมไม่ฟ้องสักที นะครับทางเรือนจำนะก็อ้างว่าทักษิณยังคงป่วยอยู่ไม่สามารถให้เข้าไปทำการอายัดตัวได้แต่ตอนนี้อายัดตัวได้แล้วแต่ยังไม่สามารถเอาขึ้นศาลได้ เรื่องของทักษิณชินวัตรกลุ่มคปทฮะก็มีการชุมนุมยังทำเนียบรัฐบาลนำโดยตั้มนะฮะ นำโดย แกนนำอีกหลายท่าน นะก็มีทนายความ นะหลายคนที่ไปอยู่ในพื้นที่มีหลายคนขึ้นไปทำการปราศัยฮะคนดังๆนั่นแหละขึ้นไปทำการปราศัยหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณจะรับการปล่อยตัว ครบเนี่ยวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ จากสิบแปดกุมภาพันธ์ก็คาดว่าจะมีการปล่อยตัวในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้จู่ๆก็มีการ มาอายัดตัวทักษิณซึ่งอัยการสูงสุดยืนยันนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาก็มีการ ร้องขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วว่ามีความผิดจริงถึงแม้จะมีการร้องขอความเป็นธรรมมายื้อคดีมาหลายปีแล้ว ตั้งปีสองตั้งแต่ปีปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกข้ามมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้นะถ้าอายัดตัวเรียบร้อยนะทางกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าทักษิณดำเนินการได้ก็จะส่งตัวฟ้องศาลวันไหนออกจากเรือนจำในภาคปฏิบัติการนะเจ้าที่ตำรวจก็จะไปทำการอายัดตัวอายัดตัวก็ขึ้นศาล นะอยู่ที่ศาลทำการพิจารณาว่าว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาทักษิณแล้วเนี่ยจะทำการปล่อยตัวหรือไม่คดีที่ทักษิณเนี่ยกระทำมีสองข้อกล่าวหาหนึ่งพรบคอมพิวเตอร์นะครับสองเรื่องของใส่ร้ายพระมหากษัตริย์หรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเรื่องนี้ทนายความของทักษิณก็ยืนยันได้แน่นอนนะ ประกันตัวได้นะที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็บอกอีกนะฮะว่าได้รับการพักโทษแน่นอนฝั่งรัฐบาลที่อยู่เป็นพรรคของเพื่อไทย นะครับเรื่องนี้ผมเรียนย้ำนะจับตามองให้ดีฮะตอนนี้ การพักโทษทักษิณมีหัวใจอยู่นิดหนึ่ง นะฮะเงื่อนไขการพักโทษจะต้องไม่มีคดีใหม่หรือมีคดีอื่น ถึงจะทำการพักโทษได้แต่ทักษิณมีคดีโผล่ขึ้นมาอีกสองคดี การพักโทษย่อมมีปัญหานะครับใครไปพักโทษทักษิณปล่อยให้ทักษิณกลับบ้านในระหว่างนี้ และถือว่าเข้าเงื่อนไขทั้งที่ขัดเงื่อนไขเนี่ยนะฮะก็เตรียมพร้อมได้เลยฮะ คุกรออยู่ดูใครเป็นตัวอย่างนะครับอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ คนหนึ่งฮะที่โอ้ยยืนข้างทักษิณอย่างธาริตเพ็งดิตตอนนี้ติดคุกโดยไม่ได้มีการรอลงอาญาเลยเพราะรู้เป็นเจ้าที่ของรัฐแต่ยังกระทำความผิดนะฮะรอบนี้ทั้งโรงพยาบาลตำรวจทั้งกรมราชทัณฑ์ค่อนข้างจะเสี่ยงมากรวมทั้งรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.